แถว2นพพล ไปต่อมาที่ชัยวัฒน์บูราณโอ้โห สุดสวยเลยครับลูกยิงของชัยวัฒน์บูราณครับตีเสมอ1-1
โอ้โหลูกนี้ก็สวยพอๆกับลูกแรกเลยครับ
ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ชัยวัฒน์ด้วยขวาลูกนี้โอ้โห สุดสวยเลยครับลูกยิงของชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ
ดูครับจังหวะเหมือนง้างจะยิงแล้วหลอกแล้วปั่นด้วยขวาครับโอ้ลูกนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันครับสามเหลี่ยมครับ
เตะมุมครับยูโตโอโนะ ปั่นมาลูกนี้ได้โขกด้วย 1-0 เลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับอาริซาลิโฟวิชครับตัวทีเด็ดเลยครับของทีมเยือนนาที 35 ของการแข่งขันครับ
โอ้โห
พีรพัฒน์ก็ต้องพยายามจัดการแต่งเข้าในสวยครับ แหวกเข้ามากึ่งยิงกึ่งผ่านเอ้าเสาสองยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้
รวมไปถึงทอมเบียด้วยนะครับที่เป็นตัวที่น่าจะสกัดได้ดูครับเปิดตัดกันมาเนี่ยครับ พอทอมเบียพลาดเท่านั้นแหละครับบอลมาถึงเดซุเกะซากาอิเลยครับ ดูตรงนี้ครับ
บอลจ่ายมาโอ้โหตัดแผงหลังครับเจริญศักดิ์ถึงเส้นหลังจ่ายคัตแบ็กมาเอลิอันโดลูกนี้เรียบร้อย
แล้วเปิดตรงนี้ครับโอ้โหทั้งเจริญศักดิ์แล้วก็อาริอันโด มากันตามนัดเลยนะครับ
อีกครั้งหนึ่งไดซึเกะซากิต่อมาเอลิอันโดกอนซาก้าออกลูกนี้เจริญศักดิ์ได้เติมมีเวลาแล้วก็เลือกยิงไม่เหลือเลยครับ 3-0 ครับ
แล้วโล่งเลยครับทางขวา จ่ายคืนบ้างนะครับอาริอันโดให้มาตรงนี้จับแล้วเนี่ยครับ เฉียบคมมาเลยครับทางเจริญศักดิ์
เจริญศักดิ์เปิดเข้ามาลูกนี้ออกมาแต่พลาดแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วครับ1-1ครับโอ้โหสุพนันท์บุรีรัตน์ทำประตูตีเสมอให้กับ SAMUTPRAKAN CITY โอ้โห
ดูภาพช้าตรงนี้ก่อนครับเปิดเข้ามาอาริสเนี่ยพยายามจะขึ้นแล้ว บอลมันเลยมาถึงสุพนันแล้วได้ยิงเข้าไปครับ
ดูจังหวะสมุทรปราการซิตี้ เจริญศักดิ์ทางขวาเจริญศักดิ์เปิดมาแล้วจิ้มลูกนี้เอาละครับไล่มา1-2ครับ
เอลิโดกอสก้าครับไหลมาที่เจริญศักดิ์ครับเจริญศักดิ์เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับให้กับเอเลียโดกอสก้านะครับได้แปะตรงนี้เข้าประตูไปครับบอลเซฟเลยครับนนท์ม่วงงามครับ
เก็บได้อีกทีหนึ่งสุพนันให้เอลิวันโดลูกนี้ยิงโอ้โหเต็มข้อเลยครับ
พลิกบังดีมากครับแล้วยิงลูกนี้ตะข่ายแทบขาดเลยครับโอ้โหเต็มแข้งเต็มข้อดีจริงๆครับ
ยูโตโอโนะครอสไปตรงกลางแล้วได้มงโอ้โห
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ จังหวะตักเข้าไปลูกนี้แล้วอลิสซาลิโฟวิชครับมง แล้วมุมนี้โอ้ แต่ดูทางนี้นี่เข้าไปทั้งลูกแล้วนะครับ
ใช่ครับ ชัดเจนว่าบอลมันข้ามไปเต็มใบแล้วครับ เอาละครับซากาอิได้คอลูกนี้โหม่งเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอ2-2ครับลูกโหม่งของชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
นี่ครับดูจังหวะนี้ครับ ล็อกมาแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหโฉบมาพอเหมาะพอดีเหลือเกินนะครับจังหวะเปิด
มาหน้าประตูตรงนี้ได้มงโอ้โหแล้วได้ยิงยัดเป็น1-1จนได้ครับโอ้ไดเกียทางด้านของไดสเกะซากาอินะครับ
แล้วกลับมาที่เอเลียนโดรก่อนที่เอเลียนโดรเนี่ยจะเปิดไปครับจังหวะโขกเนี่ยไม่ดีแต่ว่าไดสเกะซากาอิ ก็พยายามจะยิงเสาสองนะครับแต่ว่ากำพลปัด
มีโอกาสได้แต่งเอเลียโดโอ้โหไม่ยิงครับให้กับเอเลียโด ยัดมาแล้ว2-1เลยครับโอ้โหเป็นซากาอินะครับ
จังหวะของเอลิอันโดรไปเนี่ยเกือบจะเสียจังหวะไปแล้วนะครับแต่ตรงกลางนี่ยังมีนะครับโหให้แหวก2ผู้เล่นราชบุรีมาครับเอลิอันโดร
มูริโลกับเคลิชแต่แถว2ปล่อยซัดโลกนี่โอ้โห สุดๆไปเลยครับแถว2ลูกนี้ให้มาเลยครับ1-2จากทางจิราดวิงวอนครับ
เอาจนได้เหมือนกันนะครับ SAMUTPRAKAN ทำให้เขาเองก็จะกลับเข้าสู่เกมเหมือนกันครับ ประตูแรกของ จิรัตน์วิงวอนด้วยครับในฤดูกาลนี้ เราเตะวัยเพียงแค่20 ปีนะครับซัดลูกนี้เข้าไป
เอาเดโต้เปิดติดเอาละครับจังหวะนี้ซากาอิยอดมาเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นประตูต่อ2โอ้โหบรรจงหยอดแบบที่ว่าเหนือชั้นจริงๆครับเนี่ย
ไปติดเอเลียนโดครับแล้วบอลมาเข้าทางเนี่ยครับเดซุเกะซากาอิแล้วตักลูกนี้เหมือนช่างมาเลยครับ